ในปัจจุบันนี้เนี่ยใครๆก็ต้องพกหน้ากากอนามัยค่ะจำเป็นเลยนะคะชีวิตของเราจะต้องมีกันทุกคนใช้กันวันละหลายหลายชิ้นที่จังหวัดนครสวรรค์เลยมีความห่วงใยกันค่ะโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ออกไปตรวจสอบราคาเพื่อเป็นการควบคุมราคาของหน้ากากอนามัยด้วยเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามบรรยากาศที่นครสวรรค์กันค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการได้ออกประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าบริการฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2563 ค่ะเรื่องของการกำหนดสินค้าควบคุมเพิ่มเติมลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 กำหนดให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมนะคะทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์จึงมีการออกแจ้งเตือนกับผู้ประกอบการจำหน่ายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ค่ะให้ผู้จำหน่ายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่ผลิตในประเทศจำหน่ายปลีกในราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วไม่สูงเกินกว่าราคาควบคุมคือราคาไม่เกินชิ้นละ2บาท50 สตางค์นะคะหากพบการกระทำผิดจำหน่ายสูงเกินกว่าราคาที่ควบคุมไว้ค่ะก็จะมีโทษนะคะระวังโทษนะคะจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ
ครับผมในกรณีจำหน่ายสูงเกินสมควรนะครับหรือว่ามีการกักตุนสินค้าก็มีกำหนดโทษด้วยตามมาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลย และหากมีผู้ประกอบการจำหน่ายไม่ปิดป้ายแสดงราคาให้มีความชัดเจนครับ มีโทษปรับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท ผู้ใดที่พบเห็นผู้กระทำความผิดนะครับ ก็แจ้งได้ที่สายด่วนเลย 1569 กรมการค้าภายในหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ 056 221 091 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นี่แหละค่ะจำเบอร์นี้ไว้เลย 1569 หากคุณพบเห็นร้านไหนที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยในราคาที่แพงเกินไปนะคะ
ครับ ถูกต้องรวมไปถึงถ้าสมมุติว่าไม่ติดราคาสินค้า
ตรงนี้ ค่ะ
เดินไปจะต้องไปถามเนี่ยอันนี้คือคุณสามารถโทรบอกได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขายสินค้าอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่แค่หน้ากากอนามัยนะฮะจะต้องมีการติดราคาสินค้าอย่างชัดเจนด้วย
นี่เป็นข้อจำกัดเรียกว่าข้อกำหนดนะคะที่ผู้ประกอบการควรจะทำและผู้บริโภคเองก็ควรจะรับทราบข้อมูลนี้ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันสิทธิ์ของผู้บริโภคเองด้วยค่ะ
ครับ ครับผม